บทที่สิบสี่ ยาเทวตาสันติวะ วิหารสาสินี ตูเปคะเรโพธิคะเรกะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตภูชิเมตา โสทิงการนเต ทะ วิหารมัททะเลเทระจมัชชานะภวะ กาจะภิกขโว สารานิกาธานปตีอุปาสกาคามาจะเทสานิคามะจะอิสราสปารณะภูตาสุขิตาสุภวันตุเต ชลาภุชาเทปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาอะถะโมปะ ปาติกา นิยานิกัง ธัมมวรังปกิจเจ ปฏิจจเต สัพเพปิ ทุกขัสสะกโรนตุสังคัสสะสังขยัง ทาตุ จิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะ ปุณคลาสังโฆโหตุสมโขวะอัตตยะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุ สัม ธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปะ สัมปาปุเนยามะธัมเม อาริยปเวทิติ ปสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสารเน ธัมมาวทารังปเวชชันโตกาเลเทโบปวัสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานังสมิทธังเนตุ เมทเนงมาตาปิตา จะอัฏฐระชังนิจจังรักขันตุปุตตกังเอวังธเมนะราชาโนปะชัง รักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า ทุกขปตาจะนิทุกขาพยปตาจะนิพพายะ โสกัปปตาจะ นิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาตา จะอัมเหหิสัมพตัง ปุญญสัมปตัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะ ทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขัน ฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกนัตยัมพลังอรหันตานัจเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก โหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโหน โสทีโหนตุนิรันตังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่ง การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยาย บทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าให้พ้นทุกข์พ้นภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐีไหว้ครู เหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคล ทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ